สวัสดีครับผม วันนี้เรามีมีเมนูนำเสนอครับ เราละผัดผักบุ้งครับนี่ ผัดผักบุ้งไฟแดงเสื้ออันเต้าเจี้ยว เครื่องที่เราเตรียมไว้ก็มี พริกกระเทียม ผงปรุงรสน้ำตาลครับ เต้าเจี้ยวเราก็วางไว้แล้วเดี๋ยวเราละปรุงอีกเทื่อนึงครับ เสื้อเครื่องนะครับวันนี้เราก็เสื้ออัน พริก ที่เราเตรียมไว้กับเครื่องปรุงนี่ เราเสื้อใน ผักบุ้งที่เราเตรียมไว้ครับ ที่น้ำตาล เทเกินผงปรุงรสเราเลยครับผงรสดีเรานี่ละ ใส่เต้าเจี้ยวประมาณหนึ่งช้อนครับ เพื่อหลายมันจะเข้มครับ ต่อไปเราใส่น้ำมันหอย สองช้อน รอส้ม เฮาเล็ดผักบุ้งไฟแดงครับสูตรได้ซื้อน้ำมันหอยกับ เต้าเจี้ยวเฮา ไฟลุกวาบเลยครับมื้อนี้นะ ลงเลย